วันนี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งมีอาชีพเป็นช่างถ่ายรูป ทักมาทางเพจหนังเบิร์ดว่าอยากจะสั่งรูปหนูนุ้ยใส่ชุดช่างถ่ายรูปสักตัว ให้หนังเบิร์ดดีไซน์เอาเลย ก็ไม่ได้ส่งรูปตัวอย่างมาให้ แต่ก็ไม่ได้หนักใจครับ รายการหนังเบิร์ดจัดให้วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอกันแล้วเลยครับ โดยปกติแล้วช่างถ่ายรูปนี่ผมก็เห็นมามากแล้วนะครับ ผมก็ผ่านทั้งงานรับปริญญา ทั้งงานบวช งานแต่ง ช่างถ่ายรูปนี่เขาจะมีแนวอาร์ตๆ ในการใส่ชุด ความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ตัวหนังตะลุงใส่นี่ เราต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าต้องให้ใส่ชุดแบบสีสันสดใส เพราะว่าช่างถ่ายรูปโดยทั่วไปนี่เขาจะแต่งแนวเทาๆ ดำๆ แต่ว่าตัวหนังตะลุงถ้าดำแล้วไปแต่งชุดดำแล้วนี่มันไม่เข้ากัน แล้วก็มันแลไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการแต่งตัวหนังตะลุงนี่ก็ต้องเอาสีสันสดใส สิ่งที่ช่างถ่ายรูปขาดไม่ได้เลยก็หนึ่งต้องพายเป๋าหนึ่งลูก เพราะในเป๋าก็มีทั้งกล้องสำรอง ทั้งแบตเตอรี่ของสัพเพเหระของเขา สองต้องมีหมวก เพราะว่าบางทีไปถ่ายในที่แจ้ง ถ่ายในที่ร้อน หมวกนี่ขาดไม่ได้การแต่งตัวนี่ เพราะฉะนั้นต้องให้นายหนูนุ้ยใส่ทั้งหมวก พายทั้งเป๋า มือถือกล้อง ในเป๋ากางเกงอาจจะมีถุงท่อม แต่ว่าผมไม่ถึงขั้นไปเก็บรายละเอียดขนาดนั้น เพราะว่ามันตัวเล็กมาก ก็ค่อยว่ากันเวลาทำตัวใหญ่ ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่สั่งตัวหนังตะลุงกันเข้ามาเป็นรูปแนวนี้ อาทิเช่นว่าอาชีพอะไรก็ให้ตัวตลกใส่แนวนั้นมีเยอะมาก ตอนนี้เราต้องมาทำสัญญากันก่อนพี่น้องว่าหลังจากพี่น้องแลคลิปนี้ไปแล้ว ถ้าพี่น้องสนใจอยากสั่งรูปแนวนี้พี่น้องนะ ถ้าพี่น้องสั่งมานี่ ต้องรอคิวอย่างน้อยมันแล้ว 1 เดือนนะครับ แล้วก็อย่างช้าแล้วก็ 2 เดือนนะครับ เพราะตอนนี้งานเนี่ยมันเยอะมากๆ จริงๆ พี่น้อง ผมไม่สามารถแขบงานให้พี่น้องได้ ถ้าผมแขบงานมากเกินไป ผมก็จะเสียนะครับ บางทีมันแลเหมือนกับเราทำแขบๆ พันเนี้ยพี่น้อง พอผมมานั่งวิเคราะห์แล้วว่ารูปรูปหนึ่งถ้าไปแขวนที่บ้านท่าน รูปนั้นท่านจะแขวนไปตลอดชีวิต ยิ่งเอาไปบูชา ท่านก็บูชาไปตลอดชีวิต จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน กรอบนี้ผุพัง เอาไปเปลี่ยนกรอบใหม่ก็ยังกลับมาบูชาเหมือนเดิม ถ้าผมทำแขบๆ เนี่ย ผมก็แลว่าผลงานนั้นไม่สบายใจ ผมยังนึกเลยว่าต่อไปถ้าผมอายุมากเฒ่าแก่แล้วไปนั่งร้านน้ำชาหลาคอยรถ ไปพบใครสักคนหนึ่งแล้วบอกว่าผมเคยซื้อของของเติ้นมา เคยทอนรูปนี้มาบูชา ไม่เชื่อเติ้นไปแล ถ้าผมเดินไปแลผลงานผมแล้ว แล้วผมเกิดไม่พอใจว่า ไอ้ยา ผลงานเราในสมัยนั้นเราไม่น่าแขบทำให้เขาเลย พอแลถึงมันไม่ได้มาตรฐาน ผมก็ไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นทุกรูปที่ออกไปจากมือผมนี่ ผมก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยจะรีบนี่รีบไม่ได้นะครับ เพราะงานศิลปะเนี่ยมันจะต้องใช้ทั้งอารมณ์ ทั้งศาสตร์ ทั้งศิลป์ ทั้งความรู้สึก เพราะฉะนั้นงานผมมีทั้งงานที่แขบแล้วก็ไม่แขบ ทักทายพี่น้องชาวภาคกลางสักนิดแล้ว แหลงมาจบคลิปแล้วครับ ไม่ได้ทักทายกันที คือผมจะเล่าเรื่องให้ฟังสักเรื่อง พอดีว่าอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ มีเด็กคนหนึ่งมาถามผมว่า สวัสดีค่ะน้า ไม่ทราบว่าหนังตะลุงนี่ทำมาจากอะไรคะ ผมว่าทำมาจากหนังวัวครับ อ๋อค่ะ แล้วไม่ทราบว่าหนังวัวนี่ทำมาจากอะไรคะ คือผมนึกแล้วนึกเล่านึกเลย กูต้องตอบว่าพรือว่าหนังวัวนี่ทำมาจากอะไร คือว่าวัวมันทำกับวัวครับ มันทำกันเอง มันทำกันเอง มันทำยังไงคะ คือว่ามันตรันกันนั้น คือมันโตงกันแล้วมันแผง ปด อ้าย กูแหลงยาก นึกในใจว่ามันผิดที่กูจริง อันตอบไม่ถูก อ้าย คลิปหน้ามาทำรูปไรเล่า โปรดติดตามตอนต่อไปครับ